สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ตลาดยิ่งเจริญนะครับ วันนี้ก็คึกคักอยู่นะ นี่ครับดู ประชากรของรถก็โอเคนะคึกคัก ใช้ได้อยู่ การป้องกันก็ดีนะครับ เพราะกว่าจะเข้าไปก็ต้องมีการตรวจทุกคนเลยนะครับ มีช่องทางที่ เข้านะครับ ช่องทางที่เข้าแล้วก็ตรวจทุกคนเลยนะครับผม ดีมากครับตลาดดีมากนี่ครับ ด้านในก็จะเป็น มีอาหารการกินมีผลไม้มีทุกอย่างเลยครับนี่ครับ ผลไม้มีอาหารการกินมีทุกอย่างนี่ครับ น่าสนใจมากเลยครับนี่ครับ น่าสนใจครับ เปิดซุ้มด้านนอกอีกจุดหนึ่งนะครับ เปิดซุ้มด้านนอกอีกจุดหนึ่ง ใครแวะมาก็แวะมานะครับ ผมสะพานใหม่กทมนะครับ ตลาดยิ่งเจริญนี่ครับ เดี๋ยวพาชมมีการตรวจเข้มนะครับมีช่องตรวจ จอนะครับ มีจอสแกน มีจอสแกนด้านหน้า โอ้จอดีมากเลย ครับก็จะมีเนี่ยครับ ของกินมากมายเลยนะครับ ผลไม้ น่าสนใจ น่าสนใจ ทุเรียน กิน ด้านในก็จะมีทุกอย่างนะครับ ตอนนี้มาโซนผักโซนผัก โซนผัก โซนผัก มีเป็นเซตเป็นโซนนะครับ ด้านนี้ก็เลยมาก็จะเป็นพวก เสื้อผ้า เสื้อผ้า
ไม่เขาใส่ไปนู่นไปนี่ได้ด้วย อ๋อ อย่างนี้ชอบไหม
ก็มีหลากหลายเลยนะครับ สารพัดรูปแบบ